Hello YouTube สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมา ดู งานFood and Fruit นะครับผมอยู่ที่ วิวมอลนะครับ หรือ ลิมปิงนะครับผม ลิมปิง ซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับห้างลิมปิงนะครับผม ห้างลิมปิง หรือว่าวิวมอลนั่นเองเนาะ โอเค เราไปดูกันเลยว่ามันมีอะไรกันบ้างนะครับผม งาน Food and Fruit นะครับผม ผมจะพาทุกคนไปเดินดูนะครับ ไป ลัดเลาะดูว่ามันมีอะไรนะครับ โอเคไปกันเลย เราไปกันเลย ครับงาน Food and Fruit นะครับ ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะครับ Food ก็อาหารเนาะ Fruit ก็คือผลไม้พี่น้องผลไม้รากไม้ งานวางแสดงโชว์หรือเปล่า ก็ไม่รู้นะครับ ก็มีทั้งอาหารการกินแล้วก็ผักผลไม้นะครับ ชื่องานก็บอกนะครับผมตรง ซุ้มประตูนะครับ ที่วิวมอลหรือลินปิงนั่นเองเนาะคนมาก็เยอะแยะนะ เยอะพอสมควรนะ ผมมาเนี่ยหาที่จอดรถแทบจะไม่ได้เลยนะ ก็เยอะมากนะครับ ถ้ามันเป็นวันปกตินะก็มันจะโล่งนะครับ แต่เนี่ยก็จะมีอาหาร ดังที่เห็นนะครับผมเนาะ ปลาแห้งก็มีนะครับผม เนื้อ อะไรเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็กรีนฟู้ดนะครับอะไรเนี่ยเท่าที่เห็นเนี่ยแหละ ก็ผลไม้นะครับผม น้ำดื่มน้ำผลไม้นะครับ อย่างที่เห็นนะครับผมเนี่ยก็ผลไม้ครับ นะให้มาเดินชมเดินชิมเดินช็อปกันได้นะครับผม ผมก็ว่าจะมาตั้งนานตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนาะ แต่ ไม่ได้มาครับขี้เกียจมาก็เลยวันนี้ว่างๆก็เลยมา เก็บภาพให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะครับว่ามัน มีอะไรกันบ้างนะครับ งาน Food and Fruit นะครับ ผมเห็นมันประกาศ ในFacebook นะครับ วันนี้เลยมาสัมผัสดูว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ที่ลิมปิงนะครับผม ที่ช้อปปิ้งมอลล์ลิมปิงนี่เองเนาะ ตรงหน้าบริเวณลาน เลยแหละ หน้าลิมปิงเลยเนาะทุกคน ถ้าใครอยากจะมาเดินช็อปเดินชิมอาหารเดิน ซื้อ ผักผลไม้อะไรก็มาได้นะครับผมเนี่ย พริกไก่ย่างด้วยนะครับ ผมก็จะไม่พยายามพูดมากนะครับให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมภาพ กันเอาเองนะครับว่ามันมีอะไรบ้างเนาะ มาเดินช็อปเดินชิมก็เพลินไปอีกแบบนะครับผม เชิญชมได้ชะละลา นะครับ นี่ผมใช้โดรนถ่ายนะครับทุกคน มันก็พอได้นะ <laughs> กันสั่นผมพังไปนะก็เลยมันไม่มีที่กันสั่นก็เลย ใช้โดรนเอามันมีกิมบอลนะครับผม มันก็โอเคอยู่ แต่ผมถ่ายแล้วส่ายไปส่ายมานิดหน่อยนะมือไม่นิ่งนะครับ ถ้าถือนิ่งๆก็จะโอเคกว่านี้นะครับ คือเดินชิลมากถือแล้วก็เดินชิลๆธรรมดานี่แหละ อาจจะแกว่งไปแกว่งมานิดนึงนะ <laughs> ไม่นิดนะครับเยอะเลยเนาะ ดูสิครับ รถลาวิ่งเข้าวิ่งออกนะครับผม วนหาที่จอดรถกันจ้าละวันนะครับ ก็คือคนเยอะมาก ทั้งมาที่ช้อปปิ้งที่ลิมปิงแล้วก็ทั้งมาดูงานนี่ด้วยนะครับผม มาเดินชมงานนี้ด้วยเป็น festival นะครับ 2020 นะครับ งาน Food and Fruit นะครับ ผลไม้และอาหารนะครับผม ก็จะมาเป็นคู่เป็นคู่เอ้ยน่าอิจฉาเนาะแต่แค่ว่าให้ไปอิจฉาเขาอีก อะไรของมึง <laughs> มาดูงานเนี่ยนะครับทุกคน โอเคครับเชิญดูชมผมจะหุบปากครับเฉยๆครับ <laughs> พยายามจะหุบปากแต่มันคันยิบยิบยิบอยากจะพูด <laughs> นะครับจะมีการถ่ายรูปนะครับผม ครอบครัวนะครับ บางคนก็ยังใส่ผ้าปิดปากนะครับก็ดีเหมือนกันนะครับผมป้องกันไว้เนาะแต่ส่วนมากก็ไม่มีใครปิดแล้วนะครับผมเพราะมัน ถือว่าปลอดภัยเนาะที่ลาวที่เวียงจันทน์ ก็มันเป็น100 กว่าวันแล้วมันไม่มีผู้พบผู้ติดเชื้อนะครับภายในประเทศนะครับ มันจะมีก็แค่ต่างประเทศที่เข้ามานะครับผม ชาวต่างชาติที่เข้ามานะครับนำมาติด คนสองคนเนี่ยมั้ง ก็ไม่รู้ว่ารักษาหายหรือยังนะครับผม แต่ ในประเทศมันไม่มีนะครับผม อ้าวไหนว่าจะหุบปากยังพูดอยู่ได้ผมเนี่ย <laughs> นะครับดูนะครับตามนั้นนะครับนะ งาน Food and Fruit นะครับ เนี่ย มีอะไรบ้างก็ดูเอา อาหารกันกินนะพูดง่ายๆเนาะ อาหารหลากหลายแล้วก็ผลไม้นะครับ นี่มีมินิคอนเสิร์ตด้วย <laughs> เป็นเวทีอะไรมินิคอนเสิร์ตหรือเปล่า ก็ไม่รู้นะครับผม มีด้วยหรืออาจจะเป็นตอนค่ำๆเนาะ นี่ผมมาเห็นอาหารทะเลครับของโปรด น่ากินเชียวนะครับกุ๊กเขากำลัง ห่อกำลังแพ็คนะครับ ก็ซื้อติดไม้ติดมือไปเล็กน้อยนะครับผม ทั้งผักทั้งผลไม้แต่ไม่ได้ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ไปชิมดู ผลไม้ก็สดดีนะครับสดสวยเอาอูวาย <laughs> พูดถึงผลไม้หรืออะไรฮะ ครับมีโอ่งมังกรด้วยทุกคนหาดูได้ยากนะโอ่งมังกรหายากนะทุกวันนี้ เขาไปหามาจากไหนวะ เนี่ยครับ อยู่ตรงหน้าริมปิงเลยนะครับผม เป็นอาหารนะครับผม ทั้งหลายแหล่นะครับนู่นนี่นั่นนะครับผม ครับดูเอาครับผม ก็มีนู่นนี่นั่นนะครับผม <laughs> รถเยอะมากนะเนี่ยผลไม้ครับผมส้มโอ นะครับ หาที่จอดแทบไม่ได้นะผมตอนแรกผมว่า จะไม่ถ่ายละ หาที่จอดไม่มีครับผมวนอยู่2รอบ พอเขาออกไป ถึงจะได้ที่จอดรถนะครับผม นะเพราะคนเขามา เดินดูเดินชมกันเยอะจริงๆกันนะครับมาเป็นคู่เป็นคู่แบบนี้ละครับ แต่ผมไม่มีคู่ครับผมมาคนเดียวครับ โสดครับน่าสงสารตัวเองครับ เมื่อไหร่จะมีกับเขามั่งอะ <laughs> คงไม่มีหรอกเนาะชาตินี้ อยู่คนเดียวก็ไม่ตายแล้วเอา มาพูดเรื่องอะไรเนี่ย <laughs> ใครอยากจะรู้เรื่องของมึงฮะ <laughs> นะครับ พามาดูงานเฮ้ย พูดนอกเรื่อง เนี่ยครับเอี้ยครับเอี้ยครับเอี้ยครับ พี่แจ็คครับเอี้ยครับ งาน Food and Fruit ครับผมแต่ออกเสียงผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับประกิตไม่แข็งแรง นะ ทุกคน เนี่ยให้ดูมุมสูงนะครับ ไม่ใช่มุมเงย <laughs> ไม่ใช่มุมสูงนะเว้ย ตอนแรกว่าจะเอาโดรนบินอ๋อมันจักอะไรอยู่ ผมก็เลยถือถ่ายซะเลยคนมองเต็มอันนี้แปลกเว้ย ถือโดรนถ่ายคนก็หัวเราะคิกคักคิกคักแล้วสาวก็หัวเราะคิกคักคิกคักหัวเราะเยอะผม เขาคงว่าไอ้นี่มันทำอะไรของมันวะเฮ้ย ถือโดรนแล้วก็ถ่าย นะ แปลกกว่าเพื่อน เพราะ กิมบอลที่กันสั่นผมมันพังไปแล้วนะครับผมทำตก จากรถก็เลยพัง ก็เลย มาประยุกต์ใช้เอา gimbal ในโดรนถ่ายซะเลยเนาะแล้วก็เชื่อมกับมือถือนะครับผม <laughs> มันก็โอเคอยู่นะ แต่มือผมมันไม่นิ่งเองแหละ ทุกคนเห็นไหมครับ ลานจอดรถเต็มแทบจะไม่มีที่จอดนะครับ นะ เนี่ยนี่ค่อยว่างๆหน่อยเป็นด้านหน้างานนะเขาไม่ให้จอดนะครับ ตอนนี้ก็จะกลับแล้วนะครับ คนเยอะเอาเรื่องอยู่เหมือนกันเนาะ คนเยอะนะทุกคน <laughs> เยอะครับผม ขาวชั่วเลย อะไรของมึงนี่ครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเท่านี้แหละครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ เพื่อนใหม่ที่เข้ามาก็